ก็น้องสาวคำพ้อยมาแต่งของทาง ทำทางเอาเมืองวาสนาของเราบ่มีผิวบ่งามเหมือนแก้มผู้สาวเฮา อยากไปก็อยากเที่ยวน้ำเขาก็เป็นสาวโรงงานที่บ่งามบ่มีเห็นแค่บอกเขาที่เห็นเอาสาวโบราณอยู่ที่มีแต่ดี ให้เสียใจบายดีคนนั้นมาได้แฟนโบราณหลายสมัยหลายปี นักวันละเดือนปีผ่านพ้น นักวันละเดือนปีผ่านพ้นไม่มีใครสนสาวแก้วอย่างเรา ให้เหมือนกับพวกสาวสาวให้เหมือนกับพวกสาวสาวให้ที่ขาวแต่งตัวโตให้ที่ขาวแต่งตัว ไม่โตกันเนื้อละแม่เขาเมาบอกไม่โตเนื้อเป็นสาวเขาเก่าแก่บ่สะดอกแต่นี่คือว่าได้ใจ ไม่บอกไม่เป็นมันเขาไปเขาไปให้ทำยังที่บุญของพี่เป็นที่คอยใจแต่อยู่ไกลที่มาเองที่ทำแต่ยังบ่เป็น บ่ได้สั่นบ่ได้ว่าใจเดียวบ่เที่ยวถึงทางเก่าบ่ดอกทางทาง ที่ได้อายที่ได้อายคนเป็นผู้สาวแก่แม่บ้านความใจเดียว คนบ่ยังใจอยู่นี้มาขอเป็นแฟนอบตก็ยอมมารับใจคนเดียว
แม่คำปานวาย
เออว่าแม่มีความสุขเถอะคำปานเอ้ย
แม่เอิ้นคำปานมาหยังแต่เช้าแต่เช้ามีหยังสิใช้คำปานบ่แม่
เออคือจะกินละคำปานเอ้ย คือพวกเฮานี่ก็เป็นคนทุกข์คนยาก พ่อของเจ้าก็ล้มหายตายเสียตั้งแต่เจ้าเป็นเด็กน้อย แม่จะหาขุดเผือกขุดมันมาเลี้ยงเจ้า เจ้าจะได้ใหญ่เป็นแสเป็นสาวหมอยเต็มหีปานเอ้ยเฮ้อ
โอ้ยแม่บ่หยังก็บ่หยังคำปานอยากอายนำแม่คำปานก็แฮ่งยังเป็นแสเป็นสาวอยู่
เออกูจะกินอะไรล่ะเอ้ย
คือจั่งใดแม่
แม่ก็ขึ้นป้าเจ้านี่เดินทางเข้ากลางดงกลางป่าไปหาขุดเผือกขุดมันแล้วแม่จะเห็นเจ้าเป็นออดออดแอดแอดสามมือดีสี่มือไข่ มึงจะได้ผัวคือแม่บ่จังวะเออ
แม่คำปานเป็นส่ำนี้บ่เป็นหยังตั่วคำปานก็ยังเฮ็ดงานได้สำบายอยู่ตั่ว
มาแก้วนี้มาเนี่ยเป็นไผมาเฮือนเฮานี่ล่ะ
ไสแม่เอ้าคือจั่งบ่เคยเห็นหน้าเพิ่นจักเทื่อแม่เข้าไปถามเพิ่นเบิ่งกันนะเพิ่นมาเฮ็ดหยัง
เบิ่งแม่สิไปถามเบิ่งได้อีล่ะเด้อ
ไปเข้าไปถามเพิ่นเบิ่งแม่
โอ้ยแก้วก็มีแต่นี้เองตัว
ไม่มีเปอร์เซ็นต์หยังตายเดียวว่าแว่มาถามทางไม่เดียวสิไปเฝ้าถามทางเอารถสิถาม
โอ้ยแก้วแก้วก็มีแต่นี้เนี่ยเขาสิพาไปเฮ็ดแก้วอะไรได้ยังดีเลย
โอ้ยสิพาเฮ็ดหยังเดียว
จะปากแก้วคือเฮาคือเฮา โอ้ยแม่นไปจังไดมาจังไดเนาะ ผู้หนึ่งสองคนจะได้ผ่านมาทางพี่ อ๋อสวัสดีคุณยาย คือผมกระผมเป็นนายแพทย์เคลื่อนที่ออกบริการตามชนบท ว่านายแพทย์เคลื่อนที่วัดี ถูกต้องแล้วครับคุณยาย ผมนะมิสเตอร์กัง คนที่หัวละล้านนะมิสเตอร์แกง
คือแต่ยังวันนี้ลูกบ่กวนเฮ้ย
อย่าปากด้วยอย่าปากด้วย สิพาเพิ่งของดีคุณยาย โอ้ยพ่อดีพ่อดีกับคุณแพทย์คุณหมอเอ้ย